ยุ่ใจครับเพราะว่ามันรวดที่นี่มันก็ออกง่ายใส่เวลาวันเดียวก็ออกรวดร่าแล้วครับสำคัญเจ๊ก็อย่างนี้ครับทิปสองอย่างครับชื่อกาลครับมาจสักสันกับแป้งครับโดยในรายสุดของเจ๊จอยก็มันสุขภาพดีครับมาดยร้านจริงมุนก็ูัิชวยครับยุ่ใจครับเพราะว่ามันรวดที่นี่มันก็ออกง่ายเอาไปดูมาล้านอน้าแต่มันหมิตใจเรามาดูร้าน ที่นี่แล้วเขามันถูกใจครับมาต้องมีไว้ครับสีก็ออกได้ครับติการ์ซานยังก็มายุ่งครับลวดก็สวยใส่เวลาวันเดียวก็ออกลวดได้ครับถึงแม้จะออกลวดป๋าก็ขารู้เรศีครับบริการดีนะครับน้ร็จใจแข็งเท่ก็อย่างนี้ครับทิปสองอย่างครับเวลาแล้วก็เมาข้าวแล้วก็แพร่ภาษามาัดลวงครับคุณค่ัพี่น้องใต้มีใครสนใจใครเลยลวด ร้านนี้ครับร้านเจจ้อยออกง่ายเอกสารก็มายุย่งฮะออกได้วันเดียวครับร้านนี้มีสาขาสาขาหนึ่งเป็นโจ๊กสาขาสองนวัดปูมันสาขาสามก๋าติดคุณเบ้งนะเจจ้อยจับปัน